วันนี้พามาชมพระปิดตา ของพ่อท่านแก่น นครศรีธรรมราช จากลักษณะการสร้างเนี่ย นะไม่รู้ว่าสายตรงเขาเล่นกันยังไง นะขอแยบนิดนึงนะสายตรงเนี่ย เขาก็จะต้องติขนาดจะต้องเท่านั้นเท่านี้ ซึ่งจากกรรมวิธีการสร้างแล้ว สำหรับผมแล้วมองว่าพระพิมพ์นี้เป็นพระ พิมพ์ปั้น เพราะฉะนั้นขนาดการปั้นเนี่ยหยิบเนื้อขึ้นมาเท่าไหร่นะมันก็ ย่อมไม่มีขนาดที่เท่ากันแน่นอน ปั้นลูกกระสุนไม่เท่ากันเลยเพราะฉะนั้นพระปิดตาพิมพ์ปั้นไม่ว่าจะเป็น สายของวัดไหนก็แล้วแต่ขนาดได้แค่ประมาณไม่สามารถที่จะเท่ากันได้ทุกองค์ เพราะฉะนั้นในเรื่องของเล็กไปใหญ่ไปนะเป็นคอมเมนต์ที่ถือว่า แย่มากนะถือว่า น่าจะไม่มีความรู้นะครับ น่าจะไม่มีความเข้าใจไอ้ความรู้เนี่ยมันคือท่องจำมานะจำจากรุ่นสู่รุ่นเป็นความรู้ได้ แต่ความเข้าใจเนี่ยครับมันต้องเข้าถึงความเป็นจริง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านอาจจะ อ้างว่าคนนั้นคนนี้นะดูแท้เขาซื้อเป็นแสนนะพูดได้ครับนะแต่เข้าใจจริงหรือเปล่าว่าพระปั้นมันจะต้องไม่เท่ากัน ถ้าไม่เข้าใจก็แสดงว่าไม่เข้าถึงพระแท้นะสำหรับองค์นี้เป็นปิดตาเขาเรียกว่าวัดทุ่งหล่อถือว่าเป็นปิดตาที่ดีนะครับนะสำหรับพ่อท่านแก่นนะองค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์อุเดียวนะ ปิดตาอุเดียว ของ พ่อท่านนะเป็นปิดตาที่น่าใช้นะหล่อมีหลายเนื้อนะครับมีทั้งเนื้อแร่เนื้อ เงินยวง เนื้อแร่ผสมเงินยวง เนื้อทองผสม องค์นี้เป็นเนื้อทองผสม สังเกตดีๆนะพระองค์นี้นะครับมีดินเบ้าให้เร้าใจนะครับดินเบ้าเนี่ยนะครับดินเบ้าก็คือ ดินที่ พอกองค์พระเทหล่อ จะติดอยู่เป็นแผ่นๆนะติดอยู่เป็นแผ่นๆไม่ใช่ดินเบ้าที่เราเอากาวผสมแล้วก็มาอัดตามร่องยัดแบบนั้นนะครับ ไม่ใช่ดินเบ้านะครับคนอย่างนั้นเขาเรียกว่า ดินอัดนะครับดินอัดมันเรียกไม่ถูกหรอกนะแต่อย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าดินเบ้าดินเบ้าเนี่ยนะดูเหมือนกันครับดินเบ้า นะดูเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นพระ หลวงปู่ทวดก็คล้ายๆกันนะ แต่ต่างกันที่วรรณะของสี เพราะพระหลวงปู่ทวดเขามีการ แช่ยาดำนะอย่างนี้นะครับจะไม่มีการแช่ยาดำดินเบ้าเก่าๆแบบนี้นะครับ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้ นะใครมีแบบนี้เก็บไว้ดีๆนะ